แม่เบี้ยกระแสแรงเกินต้าน คนดูอินจัด พุ่งติดเทรนด์ทวิต ร้อนแรงตั้งแต่วันฟิตติ้งแล้วสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด รังสรรค์ผลงานโดยผู้จัดมือทองเอ ศุภชัย คว้านักแสดงสาวสวยนาวทิสานาฏ พลิกบทบาทครั้งสำคัญประกบพระเอกหนุ่มมากฝีมือ เอสกันตพงษ์ ร่วมด้วยทัพนักแสดงอีกคับคั่ง และเมื่อละครลงจอออนแอร์กระแสก็ปังเกินต้านเรื่อยๆ ทุบสถิติที่ทำไว้จนแหลกละเอียด แฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกสัปดาห์ที่ออนแอร์ เรตติ้งพุ่งกระฉูดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนี้เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ สิบ แล้ว ด้วยเนื้อเรื่องเมียหลวงกับเมียน้อย อีกทั้งประชันบทบาทนักแสดงอย่าง inner มาให้ สิบ เต็ม สิบ ไม่มีใครหักได้ลง เรตติ้งล่าสุดทำไปได้ สี่จุดเจ็ดสามเจ็ด และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะนอกจากยอดผู้ติดตามผ่านจอทะลุพุ่งแล้ว ยอดผู้ชมออนไลน์ก็ยังพุ่งติดเทรนด์ถึงหลักแสน และในพันทิปถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง